สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
ความในใจที่เขาอยากสารภาพให้คุณฟังในตอนนี้ แต่เขาไม่ได้พูดให้คุณฟัง เรามา find out กันดีกว่านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนของคุณเนี่ยมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะ อยากจะสารภาพให้คุณรู้แบบหนักมากๆเลย แต่ไม่ยอมพูดสักทีหนึ่งนะคะนะ ในวันนี้เนี่ยเรามาล้วงความลับของเขากันที่มีต่อคุณนะคะ ขีดเส้นใต้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ เรามีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ แน่นอนเราจะให้เลือกน้องโกรกูค่ะ น้องเบบี้โยดานะคะ น้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่ค่ะ น้องจะสตรีมมิ่งนะคะในเดือน February ปีหน้านะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เราอยากเจอน้องกันแล้วนะคะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะโดยในกองแรกนะคะก็จะคือ this one ค่ะ คือน้อง Baby Yoda แอบมองนะคะควีนหวังว่าซีซั่น3เนี่ยจะมีคอลเลกชันใหม่ของน้องโผล่มานะคะ อันนี้ก็คือ Baby Yoda แอบมองนะคะ เป็นอะไรกระเกอร้องไห้ทำไมนะคะ และกองที่2นะคะน้องน้องมองไม่เห็นน้องเท่าไหร่อะโอเคดีขึ้นแล้วอ่ะและกองที่2นะคะก็คือ this one ค่ะ น้อง Baby Yoda เอื้อมมือนะคะ น้องเอื้อมมือน่ารักมากเลยท่านี้นะคะ ดูแบบน่ารักอะยังไงก็น่ารักน่ารักเสมอทำท่าอะไรก็น่ารักนะคะ และกองสุดท้ายเลยนะคะก็คือ Baby Yoda ทำท่านี้นะคะนะก็คือ Baby Yoda เกาะขาอ้อนนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้เลยค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้อง Baby Yoda นะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกันนะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้แรงงานเด็กด้วยนะอ่ะ so if you are ready นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ว่าอะไรก็เกลอ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือความในใจที่เขาอยากจะสารภาพให้คุณรู้แต่ยังไม่ให้คุณรู้ในตอนนี้คืออะไรนะคะ So let's get started ค่ะ
Having mental breaks along with breakdowns ever since that day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that you were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe.
ค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือก this one ค่ะ ก็คือน้อง Baby Yoda แอบมองค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือความในใจที่เขาอยากจะสารภาพให้คุณรู้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก่อนไปเริ่มต้นกันนะคะ คุณรู้สึกถึง energy ของคนที่มีความผูกพันกันมามากๆเลยนะคะ มีโชคชะตาต่อกัน มีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะคะ <laughs> พอพูดว่ากรรมแล้วคุณอาจจะตกใจกันแต่คนเราอ่ะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อยู่แล้วนะ เกิดมาเพราะกรรมนะคะ จะกรรมดีกรรมไม่ดี ก็สุดแล้วแต่ว่าในอดีตชาติคุณทำอะไรมา แต่ชาตินี้ภพนี้ปัจจุบันนี้ทำกรรมดีไว้ย่อมได้ผลที่ดีนะคะ คือควีนรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีโชคชะตาร่วมกันมาแบบมาจริงๆ มีกรรมร่วมกันมาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะตัดขาดกันได้แบบง่ายๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันแบบเป็น soulmate ที่เชื่อมโยงและผูกพันกันทางจิตวิญญาณมากๆ แต่ในบางกรณีนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกดูว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน toxic relationship หรือว่า peaceful relationship นะคะ ถ้าเป็น toxic relationship เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นคู่เวรคู่กรรมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งคุณและเขามีโชคชะตาร่วมกันมามากๆ และถ้าหากว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์ยังห่างๆ ยังหายกันไปนะคะควีนรู้สึกว่ามีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ หรือว่าคุณจะได้เห็นข่าวที่เกี่ยวกับเขานะคะนะหรืออาจจะได้รับการติดต่อจากเขาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างกันด้วยนะคะนะหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้กันสำหรับบางคน อายุห่างไกลกัน อย่างไรก็ตามนะคะ เขายังระลึกถึงคุณและก็นึกถึงคุณอยู่และในบางครั้งเนี่ยคุณก็สัมผัสได้ถึง energy ของเขาด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ มือ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ ใบแรกเลยนะคะก็คือ this one ค่ะ You buy me pizza นะคะ นี่คือใบแรกนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ จิตใจดีแล้วก็ชอบซื้อของให้คนอื่น ชอบแบ่งปันคนอื่นอะไรทำนองนี้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นพิซซ่าค่ะ แต่หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนชอบทำอาหารให้เขากิน หรือว่าซื้อของไปฝากเขาซื้ออาหารไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นคนชอบทำอาหารโดย nature นะ สิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะก็คือ เขาอยากจะบอกว่าเขาชอบเวลาที่คุณดูแลเขา เขาชอบเวลาที่คุณซื้อพิซซ่าให้เขาเลี้ยงอาหารเขาหรือว่าแชร์อาหารด้วยกัน หรือเวลาที่คุณเนี่ยได้ ทำอาหารให้เขากินนะคะ มันเป็นอะไรที่มันดีมากๆนะ ขึ้นอยู่กับว่า situation ของคุณเป็นแบบไหน คุณซื้อพิซซ่าให้เขาหรือเปล่า หรือว่าคุณซื้อขนมอย่างอื่นอะไรเงี้ย คุณเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ ซึ่งเขาก็อยากจะบอกว่า มันคือเสน่ห์ของคุณและมันทำให้เขาชอบคุณมากๆ เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจค่ะ และ the next card นะคะ ความในใจที่เขาอยากจะสารภาพก็คือ you have a nice ass and you have a good smile คุณมีบั้นท้ายที่งดงามนะคะ ที่น่าฟัดมากๆนะ และคุณก็มีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือเขาหลงใหลใน body ของคุณ หลงใหลในรอยยิ้มของคุณ หลงใหลในน้ำเสียงของคุณนะคะ ทุกอย่างเนี่ยทำให้เขาคลั่งรักมากทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณไม่หยุดหย่อนและต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือในตอนนี้ทั้งคุณและเขาไม่ได้คุยกันอยู่ค่ะ เขาก็ยังระลึกถึงคุณแล้วก็นึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขา touch เขาสัมผัสถึงคุณได้และเขาก็อยากจะสัมผัสตัวคุณ และนอกจากนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีหุ่นดีอะไรเงี้ยเขาชอบมันมากๆนะเขาอยากจะสารภาพความในใจแบบนี้ว่าอุ้ยฉันชอบรูปร่างของเธอมากฉันชอบบั้นท้ายของเธอบางคนเนี่ยเป็นสายออกกำลังกายนะคะ ออกเบเบ้บนไปค่ะ อ้าวมีโบนัสนะอะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะออกของท่านอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะนะก็ นั่นแหละมันก็เหมือนแบบเอ้ยคุณดูแลสุขภาพมีรูปร่างที่ดีอะไรเงี้ยทุกอย่างเลิศนะคะและ the next card นะคะก็คือ this one ค่ะ You always stand by my side คุณคอยอยู่ข้างๆเขาเสมอนะคะ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึก appreciate รู้สึกโชคดีจริงๆที่มีคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาขอบคุณที่คุณเคียงข้างเขา คุณคอยรักเขา แล้วก็ไม่เทเขาไปไหนแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาจะทำตัว toxic ใส่คุณ หรือว่าทำตัวบ้าๆบอๆใส่คุณ แต่ว่าเขาก็ appreciate ที่คุณยังทนเขาได้อยู่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ความลับที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ you always text me first ค่ะ บางคนเนี่ยแชทหนักขวาด้วยนะ คุณก็ยังคงแบบ ส่งข้อความหาเขาต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเขาชอบเวลาที่คุณเนี่ยเท็กซ์หาเขาเข้าหาเขานะคะนะเขารู้สึกว่ามันดีมากๆ มันดีต่อใจ เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ถนัดในการเข้าหาคนอื่น เขาก็รอให้คุณเข้าหาเขาแล้วเขาก็รู้สึก happy รู้สึกดีที่คุณเข้าหาเขานะคะ มันดีมากๆสำหรับเขาเลยนะเขารู้สึกว่าชีวิตเขา complete และที่คุณเข้าหาเขาและ เท็กซ์หาเขาสม่ำเสมอมีอะไรก็นึกถึงเขาก่อนเลยค่ะ และ the last one เลยนะคะก็คือ everything is best with you ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีมากๆเมื่ออยู่กับเธอค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะชีวิตของเขาเนี่ยร่าเริงสดใสแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันและพลังงานบวกที่ดีเพราะคุณค่ะ คุณคือพลังงานที่ดีสำหรับเขาและเขาก็อยากมีคุณในชีวิต เพราะว่าคุณทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ และนั่นคือความในใจทั้งหมดที่เขาอยากจะสารภาพให้คุณรู้ในตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะจะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือก Discard นะคะ ก็คือน้อง Baby Yoda เอื้อมมือจะแตะบางอย่างนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ น้องมีแค่3นิ้วเองนะอ่ะนี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ควีนอยากโชว์อันนี้มากเลยอะ น้องมีแบบเหมือนจริงมาก เดี๋ยววันหลังควีนจะทำควีนทำ unbox ไว้แล้ว เดี๋ยวว่าควีนว่าควีนจะตัดต่อแล้วก็มาอวดทุกคน ไม่รู้ควีนเห็นเล็บของน้อง คือควีนบอกว่าน้องมี3นิ้วแล้วควีนก็หันไปเห็นพอดีนะอ่ะเอามัวแต่พูดไปไกลอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอะไรนะโกกูเบบี้ยดาลืมหัวข้ออีกแล้วอ๋อความในใจที่เขาอยากจะสารภาพให้คุณรู้ในตอนนี้นะคะ คืออะไรนะอ่ะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โอเค ควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่ขี้อายนะคะอาจจะเป็นเขาที่ขี้อายหรือเปล่า แล้วก็ชาวราศีธาตุดินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาบางคนอาจจะมีเลข 5 กับเลข 6 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะนะทั้งคู่และเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยค่ะ เป็นคู่ที่เหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันเลยนะคะ ถึงแม้บางครั้งความสัมพันธ์จะไปแบบช้าๆบ้างนะ แต่ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะควีนเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ ดูแล้วปลายทางทั้งคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสได้เป็นแฟนกันแน่นอนนะ เพราะณตอนนี้เนี่ยทั้งคุณและเขากำลังปลูกต้นรักกันอยู่นะคะควีนรู้สึกว่าเขาเองก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เขาอยากจะ get to know you more มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนะ เขาอยากจะให้ ทุกอย่างเนี่ยมันดีมัน positive นะคะ จากพลังงานตรงนี้นะคะก็ทำให้ควีนรู้สึกได้อย่างแรงกล้ามากๆเลยนะคะว่า เขาอยากจะเรียนรู้คุณ อยากจะปลูกต้นรักกับคุณนะคะ อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์เนี่ยให้มัน positive ให้มันดี แล้วก็ให้มันปังปุริเย่นะคะ อยากให้ทุกอย่างเนี่ย มัน happy ในความสัมพันธ์ และเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเนี่ย เวลาที่เขาอยู่กับคุณเขารู้สึกเลยว่าคุณคือคนที่ใช่แหละ คือคนที่เขาต้องการที่จะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ ต้องการที่จะไปต่อด้วยมาก ๆ เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะที่ได้รับก็คือ this one อะไร baby you นะ this one นะคะก็คือ I love you for being an incredible blessing in my life ค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณ แม้เขาจะไม่เคยพูดว่าเขารักคุณ แต่เขารักคุณ และเขาขอบคุณคุณ เขารักคุณที่คุณยังมีอยู่ในโลกใบนี้ คุณเปรียบเสมือนพรจากสวรรค์ คุณเปรียบเสมือนพรล้ำค่าในชีวิต เปรียบเสมือนของขวัญจากจักรวาลที่จักรวาลมอบให้ เขารักคุณที่ คุณเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นพรอันล้ำค่าในชีวิตของเขา และเขาไม่มีทางที่จะมองหาใครไปได้เลย นอกจากคุณเพราะ you are the best คุณคือที่สุดแล้วอะ คุณคือคนที่เขาจริงจังและเขาก็รักมากๆเลยนะคะนะ และ the next card ค่ะก็คือ this one ค่ะ You share an amazing bond with your family ค่ะ บางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยแต่ในสิ่งอื่นใดนั้น เขารักคนที่รักครอบครัวค่ะ พอเขารู้สึกว่าถ้าคุณรักคนในครอบครัวได้ คุณจะสามารถรักเขาได้ และเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณก็จะสามารถรักเขาและเราจะเป็น good family ที่ดีต่อกันนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกดีที่คุณรักครอบครัวของคุณ และเขาอยากจะบอกว่าเขาหลงไหลเวลาที่คุณแคร์ครอบครัว คุณมี bond มีพันธะ มีคำสัญญา หรือว่ามีความผูกพันกับครอบครัวของคุณมากๆอะไรเงี้ยเขาชอบเวลาที่คุณให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณ เพราะมันทำให้เขาคิดไปไกลเลยว่าเฮ้ยถ้าถึงเวลาที่เราได้แต่งงานกันได้สร้างครอบครัวด้วยกันเนี่ย คุณก็จะแคร์คนในครอบครัว แคร์เขาเหมือนที่คุณแคร์คนในครอบครัวนะคะ The next card ค่ะก็คือ you send me random loving text ค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาชอบเวลาที่อยู่ๆคุณก็ส่งข้อความน่ารักน่ารักส่งมีมน่ารักน่ารักให้เขานะคะ คุณ made his day ค่ะ คุณทำให้วันของเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ positive มากขึ้นนะคะ เขารู้สึก happy จริงๆนะ และเขาก็ enjoy เขาชอบข้อความของคุณบางครั้งเขาอาจจะอ่านไม่ตอบบ้าง แต่ว่าเขาชอบที่เขาได้รับข้อความดีๆจากคุณนะคะ อยู่ๆคุณก็ส่งมาบางทีคุณส่งมาเหมือนคุณรู้ว่าเขาเครียดอยู่ในช่วงเวลานั้น เขาได้อ่านข้อความของคุณเขาก็รู้สึก happy รู้สึกดีมากๆนะคะ และ the next card ค่ะก็คือ you love me for who I am เขาชอบที่คุณไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเขา เขาชอบที่คุณเข้าใจเขา เขาชอบที่คุณรักในความเป็นเขา และนั่นแหละค่ะ เขา appreciate มาก เพราะเขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนคุณเลย เขารักในความเป็นคุณและ at the same time เขาก็รักเวลาที่คุณให้เกียรติเขา respect เขา และคุณก็รักในความเป็นเขาที่เขาเป็นแบบนี้ค่ะนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ peaceful มากเลยนะ และ the last one เลยค่ะ คนข้างรักของคุณนะคะ you show me the meaning of true love ค่ะ คุณทำให้เขาได้เห็นความหมายของคำว่ารักแท้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าความรักเป็นยังไง และคุณทำให้เขารักตัวเองมากขึ้น และรักคุณมากขึ้นนะคะ คุณทำให้เขาได้รู้จักรักแท้ คุณชโลมจิตใจของเขา และมันยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะโหย Amazing มากเลยนะ กองนี้ดูแบบอบอุ่นมากต่างจากกองแรก กองแรกจะออกแนวแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะ กองนี้จะมีความแบบอบอุ่นละมุนนุ่มนวลอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเดทกับคนที่อบอุ่นด้วยนะ เขาก็เลยอาจจะถ่ายทอดออกมาใน character ที่มันอบอุ่นนะ กองแรกมันดูกวนๆไง นี่ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all นะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องกระกูเกาะขาอ่อนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่า อะไรก็คือ <laughs> หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือความในใจที่เขาอยากจะสารภาพให้คุณรู้ แต่ไม่ได้บอกให้รู้นะคะ คืออะไรค่ะคุณรู้สึกถึง energy ของคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ ศาลอัยการ ทนายนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานใน government สำหรับบางคนนะคะ ผู้พิพากษาค่อนข้างโดดเด่นด้วยเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเรียนด้านกฎหมาย หรือมีความฝันในการเป็นผู้พิพากษา หรือคนคุยของคุณเป็นผู้พิพากษาอยู่นะคะ และนอกจากนี้นะคะก็เป็น energy ของชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะคะทั้งคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าคุยกันในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ชาวยุโรปค่อนข้างเด่นมากแล้วก็ออสซี่สำหรับบางคนนะแปลกดีบางคนอาจจะมีจีนด้วยนะคะ However ค่ะจาก energy ที่สัมผัสได้เนี่ยควีนรู้สึกถึง energy ของคนวงการบันเทิงด้วยนะ อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตในวงการบันเทิง หรือว่าเป็นคนที่มีบุคคลชื่อเสียง อะไรทำนองนี้นะคะ หรืออาจจะรู้จักบุคคลชื่อเสียงเป็นต้น ทีนี้ พลังงานนะคะค่อนข้างโดดเด่นในทิศทางของ Twin Flame Relationship ค่อนข้างมากนะคะ เหมือนเขาเองก็ดูกักๆในความสัมพันธ์นะ ดูนิ่งๆ ดูกักๆ เหมือน ไม่พูดอะไรสักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นคนที่พยายาม control ความสัมพันธ์ด้วย และอาจจะเป็นคนที่ มีความหยิ่งยโสในตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนที่ พยายาม control ความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแบบที่ต้องการนะคะนะ บางคนก็เป็น Twin Flame Relationship ด้วยค่ะ โอเค มา ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยที่ได้รับนะคะก็คือ this one ค่ะ I felt I was not ready, but when we kisses, it was perfect. Then I know you are my one and only to love. เขาไม่ใช่คนที่ยอมรับความรู้สึกกับตัวเองสักเท่าไหร่และเป็นคนที่มีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ เขารู้มาโดยตลอดว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับ relationship ยังไม่พร้อมสำหรับการมีความสัมพันธ์ ยังไม่พร้อมสำหรับความรัก แต่ในช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาได้เจอกันได้พูดคุยกัน หรือบางคนมีความสัมพันธ์ทางกายแล้ว หรืออาจจะ kiss กันแล้วอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามัน perfect มากๆสำหรับเขานะ และมันทำให้เขารู้ทันทีเลยว่าคุณคือคนที่ใช่และเป็นรักแท้ของเขานะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะบอกคุณไหมว่าเขารู้สึกงั้นนะคะคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่บอกหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนซินเดเระนะ แต่เขาอาจจะแสดงออกผ่านการกระทำค่ะ จริงๆ kiss ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการจูบ แต่อาจจะหมายถึงการสัมผัสนะคะ การจับมือการ skinship หรือถ้าหากว่าถ้าคุณและเขายังไม่เคยเจอกัน มันอาจจะมีแบบวิดีโอคอลกันเหมือนอาจจะมี dirty talk สำหรับบางคนหรือบางคนอาจจะไม่มีหรือแบบจริงๆแค่เห็นหน้าเขาก็รู้สึกเลยว่าคุณคือคนที่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะ และ the next card นะคะก็คือ this one ค่ะ You make me feel safe and protected. คุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและได้รับการปกป้องนะคะ คุณ perfect สำหรับเขามากๆ คุณดูแลเขาดีนะ คุณสม่ำเสมอกับเขาแม้ว่าในบางครั้งเขาจะเป็นบ้าปสดไป ก็ตามแต่คุณก็ยัง be there for him นะคะ และมันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกหายกังวล แล้วก็รู้สึกดียอดเยี่ยมมากๆ เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยที่เขาจะอยู่กับคุณ คุณเปรียบเสมือนบ้านของเขานะคะ และ the next card ที่ได้รับเลยนะคะก็คือ this one ค่ะ You are my one and only. คุณคือคนเดียวและเป็นแค่คนเดียวในใจของเขาจริงๆ เขาไม่มีใครเลย แม้บางทีเขาอาจจะมามาหายหายหรืออาจจะหายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ However คุณคือคนเดียวที่ไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขานะคะ และเขาก็รู้สึกว่ามันดีมากๆ มันยอดเยี่ยมมากๆ คุณคือรักแท้ของเขาค่ะ The next card นะคะก็คือ this one ค่ะ You give me this powerful and warm feeling inside my chest. คุณทำให้เขารู้สึกทรงพลังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นอยู่ในอกของเขาอยู่ในใจของเขาค่ะ อย่างที่ควีนบอกอ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่อบอุ่น และเขาจะเป็นผู้ชายเย็นชา และคุณได้ละลายน้ำแข็งในหัวใจของเขาจนทำให้เขารู้สึกว่ามัน perfect มันสมบูรณ์แบบ และเขารู้สึกดีมากๆนะคะ มันดีมากสำหรับเขาจริงๆนะคะนะอันนี้พูดจริง ๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่ามันเหมือนเวลาเขาได้คุยกับคุณเขาได้อยู่กับคุณ มันปลอดภัยที่เขาจะ sharing สิ่งต่างๆ ให้คุณฟังหรือแค่นั่งเงียบๆ ไม่ได้ทำอะไร แต่อยู่ด้วยกันเขาก็รู้สึก happy แล้ว และ the last card นะคะก็คือ this one ค่ะ You're my favorite things to do ค่ะ คุณคือ ของโปรดของเขา คุณคือสิ่งที่เขาอยากจะกระทำด้วยนะ อยากที่จะใช้เวลาร่วมกันด้วย อยากที่จะไปต่อกับคุณ อยากที่จะ get to know you more ให้มากขึ้นและมากขึ้นกว่านี้นะคะ คุณคือที่สุดแล้วในชีวิตของเขานั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.